ดำปลิบปลอ เดี๋ยวนะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี เนาะอันนี้จะเป็นคลิปแยกออกมาหรือว่าคลิปต่อจาก บ้านนาโพนะ บ่าวจันจะพาทุกคนไป รับชมอ่า บรรยากาศแคมสายน้ำปากประกันเนาะหรือว่าสายน้ำที่เขาเจ้าพึ่งพาอาศัยเนาะ ว่า เขาเจ้า พึ่งพาอาศัยกันแนวใดอยู่กันแนวใดเนาะแล้วก็สายน้ำนี่มีไซส์อย่างแน่ทุกคนเลย ไปไปรับชมบรรยากาศนำกันเลย นี่ก็จะเป็นทางที่ว่า เชื่อมต่อของสองบ้านนั่นก็คือนาโพกับทาแคนเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านทาแคน นี่เขาเจ้าก็แต่ละปีเขาเจ้าจะเฮ็ดครัว นี่เฮ็ดครัวขึ้นมาเพื่อจะ ใช้ในการข้ามไปมาหาสู่กันเนาะ แต่ว่าครัวนี้เขาเฮ็ดกันปีต่อปีเพราะว่าช่วงฤดูฝนนี่ น้ำมันจะหลายแล้วก็ พัดพาให้ขัวหรือสะพานนี่ ไหลทิ่มไปเนาะแล้วก็ปีใหม่เขาเจ้าก็จะมา เฮ็ดใหม่อีกครั้งเนาะ เป็นบรรยากาศ งามๆยามแลง งัวควายหากินหญ้า สายน้ำไหลเย็นสบายสองฝากฝั่งก็จะมี สวนผักสวนครัว ของชาวบ้านที่ว่าปลูกไว้ใส่สอยเนาะ เดี๋ยวยามค่ำแลงกับผู้คนก็จะลงไหล ไหลลงมาอาบน้ำเนาะหลั่งไหลกันลงมา หรือว่ายามเที่ยงเขาก็อาบคือกันเนาะตอนนี้ยามแลงก็บ่ฮู้ว่าเขาอาบแล้วหรือยังนะบ่าวจันมาเนี่ย สองฝากฝั่ง นี่ก็เป็นสายน้ำที่ว่าหล่อเลี้ยง ชาวบ้านมาตั้งแต่โดนนานพอแล้วเนาะ เขาก็พึ่งพาอาศัยสายน้ำแห่งนี้กินอยู่ หาปูหาปลาใช้ซอยอาบน้ำเนาะ น้อยๆก็หูพายกระหม่องกระต้ากระบุ่งนะทุกคนเนาะเด็กน้อยแถวนี้ หูจักทำมาหากินแต่ยังน้อยพ่อแม่มันสอนมา พายกระบุงกระต้านะ เด็กน้อยยกไม้นี่บ่ฮู้เลยนี่ว่าเบ็ดกระบุงกระต่ายนะ นะหำไปใช้เนี่ย อาบน้ำบ่ อาบน้ำแม่ยังในกระบุงฮะ มะม่วงโอ้เก็บมะม่วง ได้มะม่วงล้นนะเจ้าเนาะโอ้เห็นบ่ เจ้าก็จะ ฝนลมมาก็พากันไปเก็บมะม่วง ม่วงล้นนะเด็กน้อยนี่บ่จันตอนยังน้อยก็แบบนี้ละ เอาทุกคนเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปเบิ่งความพิเศษของ หมู่บ้านแถวนี้เนาะ เป็นหมู่บ้านที่ว่าถือว่า มีไดที่ว่า หลายที่สุดก็ว่าได้เนาะในตามแคมแม่น้ำเนาะบ่าวจันก็ บ่เคยเห็นคือกันเนาะ นี่เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปเบิ่งนี่ เอารับชมกันเลย นี่ทุกคนเป็นไอ เสาสามขาตั้งกันเรียงๆกันนี่จะแม่น ได้ได้น้ำขึ้นไปไซของชาวบ้านเลยเนาะ หลายเลยผู้ทั้งสายไฟทั้งมีสัง สายยางหลายเลย เขาเจ้าก็จะใช้น้ำนี่แหละเนาะเป็นหลักในการใช้ซอย ทั้งไซเนาะแล้วก็อาบอาบก็อาจจะลงมาอาบ อาบนี่เลยก็ได้หรือว่าใดขึ้นไปไซ หรือว่าใดขึ้นไปอาบเลยก็ได้เนาะนี่ ตามแคมน้ำก็จะมีโขดหิน งามๆวาง ให้ได้อาบให้ได้ไซกันเนาะบ่จัดลงมาน้ำเลยเนาะ น้ำถือว่าเย็นสบายเนาะ น้ำพุน้ำผาไหลลงมาทุกคนเลย ฮอดยามค่ำแลงแล้วก็ชาวบ้านประชาชนเด็กน้อยหนุ่มสาวเนาะ พากันลงมาอาบน้ำนี่มาแต่ไร่แต่สวนแล้วก็ เป็นกิจวัตรประจำวันของเขา อาบน้ำเย็นๆกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ งามๆเนาะเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นตาม่วนอีหลี โอ้ กำลังหลั่งไหลกันลงมาพวกเด็กน้อยเนาะ ถือแพถือสบู่ ลงมานี่ ป้าผมเบิ่งเด็กน้อยกำลังไหลลงมาหลายขนาดเลย <laughs> นี่แหละเนาะชีวิต วัยเด็กวัยน้อยบ่มีความทุกข์ มีแต่ความสุขอย่างเดียวทุกคนนี่ น้ำก็ค่อนข้างตื้นเนาะ เด็กน้อยแถวนี้ก็อาจจะเขาก็จะชินกับสภาพอากาศหรือว่ากับน้ำเนาะ ลอยน้ำเป็นแทบทุกคนเลยนี่เกิดมากับสายน้ำเนาะ ว้าว น้องแซวๆเป็นตาม่วนนี่เลย ดำปลิบปลอปลิบปลอโอ้คักไป โอ้มีโดดน้ำอีก น้ำโดดโดดโดดน้ำไหม <laughs> เด็กน้อยมาเบิ่งเนาะเบิ่งคลิปตัวเอง ผู้ โอ้คัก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  นี่น้อยๆนี่ก็ หมดญาติเลย โอ้อยู่พุ่งก็มีนะทุกคนเนาะใกล้ๆผมตาม แคมน้ำแคมสายน้ำนี่เนาะ โอ้ มีตลอดเลยโอ้ยาวไปโอ้ ฝูงสัตว์ก็แล่นลั่งไหลกันลงมา หากินน้ำ นี่แหละเนาะทุกคนเนาะเป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเนาะกิจวัตรประจำวันของเขาเจ้าเนาะ ยามมื้อแลงก็ลงมาอาบน้ำอาบท่านี่ ยามมื้อเช้ากลางเว้นก็พากันไปไร่ไปสวนทุกคนเลย อาบน้ำเนาะผ่อนคลาย ร่างกายโอ้เย็นสบายเนาะบ่าวจันก็อยากอาบน้ำอยู่แท้บ่สบายปานใด นี่คอยค่ำลงแลงฝูงงัวฝูงควายลงมาหากิน หาน้ำกิน ความอุดมสมบูรณ์ ของบ้านเฮาเนาะ ผู้แซ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วพากันลงมาอาบน้ำ เป็นบรรยากาศที่ว่า อ่าหาหาชมได้ยากเนาะบางบ้านก็จะมีบางบ้านก็จะบ่มีเนาะแต่เขตไอ้บ้านบ่าวจันบ่ค่อยมีแล้วเนาะแบบนี้ แต่แถวนี้เขายังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมแบบ เก่าโบราณเนาะแต่ว่า แอบแฝงไปด้วยความสุขความสบายเนาะ นี่ สบายจิตสบายใจเนาะบ่ได้เบียดเบียนไผทุกคนเลย มีก็กินบ่มีก็หาเขาเจ้าสบายบ่ได้ อ่าแบ่งแยกแข่งขันกันคืออยู่ในเมืองในนาเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้เว้าว่าสถานที่ใดหรือว่าที่ใดบ่ดีเนาะมันก็ดีไปคนละแบบแล้วแต่ ผู้คนจะเลือกใช้แล้วก็เลือกอยู่ บ่าวจันจะให้เบิ่งรอบๆนะ บรรยากาศยามแลงตะเว็นตกดินแล้วเนาะ ทางผ่านแห่งเดียวของชาวบ้านเนาะ เอาทุกคนนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของ ชาวบ้านท่าแคนท่าโพท่าแคนเนาะ ที่บ่าวจันพาทุกคนมาเยี่ยมชมหรือว่ามารับชมนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ <laughs> ช่องบ่าวจันเนี่ยเนาะช่องน้อยๆแต่ขอเติบโตในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวจันแล้วก็ พิมพ์มาทักทายสบายดีมาถามข่าวๆหรือว่า มักหรือบ่มักคลิปก็คอมเมนต์ มาหาบ่าวจันได้เด้อเอาคลิปนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงนี้เนาะบ่าวจันจะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจันนะบ่าวจันก็จะพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนนะอ่ะขอขอบใจ